ราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับผมวันนี้อยู่ผมซันนะครับเนื้อหาในคลิปนี้นะฮะเราจะมาสรุปอัปเดตกิจกรรมใหม่กันแบบรวดเร็วเลยนะฮะเอาแต่เนื้อเน้นๆไม่มีน้ำผสมอย่างแน่นอน ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันเลยครับ เรามาดูคำอธิบายกิจกรรมกันเลยนะครับผมกิจกรรมนี้ก็เป็นกิจกรรมซ่อนแอบกึ่งๆไล่จับเล็กน้อยนะครับผมในตัวกิจกรรมจะถูกแบ่งออกเป็นสองฝ่ายนะครับก็จะมีฝ่ายต่อต้านกับฝ่ายที่เป็นนักล่านะครับฝ่ายต่อต้านจะมีจำนวน สาม คน แล้วก็ฝ่ายที่เป็นนักล่าจะมีจำนวน หนึ่ง คนนะครับผมฝ่ายนักล่านะและก็จะมี skill ในการสะกดรอยฝ่ายต่อต้านต่างๆนะครับส่วนฝ่ายต่อต้านก็สามารถมี skill ในการที่จะแปลงเป็นของต่างๆ ที่อยู่ใน map ได้นะครับซึ่งในระหว่างที่เรากำลังเล่นเนี่ยก็จะมีสิ่งที่เรียกว่า favor นะครับ drop ลงมาเรื่อยๆนะฮะการเก็บ favor เนี่ยฮะสามารถเก็บได้ทั้งฝ่ายที่เป็นฝ่ายต่อต้าน และก็ฝ่ายที่เป็นนักล่านะฮะซึ่งพอเราเก็บ favor มาเราก็จะได้รับ buff นะฮะซึ่งสามารถพลิกผลแพ้ชนะได้เลยนะครับผม สุดท้ายนะครับผมหลังจากที่เราเล่นเสร็จเราก็จะได้เหรียญน้องแมวออกมานะครับเพื่อนำไปแลกรับของรางวัลในแต่ละวันนั่นเองนะครับ โอเคครับต่อไปเรามาดูทางฝั่งของ skill ของนักล่าบ้างว่ามี skill อะไรให้เราเลือกใช้เริ่มจากเกียร์ธรรมดานะจะมีสอง skill นะฮะ skill แรกเป็น skill ที่เมื่อเรากดใช้มันจะสแกนนะฮะพื้นที่รอบๆว่ามีผู้ต่อต้านแอบอยู่ไหมนะฮะถ้ามีผู้ต่อต้านแอบอยู่มันก็จะขึ้นใน map ให้นะครับและถ้าผู้ต่อต้านคนนั้นนะครับทำการเคลื่อนที่มันก็จะ mark ตำแหน่งปัจจุบันเอาไว้ ห้า วิฮะต่อไป skill ที่สองนะครับของนักล่านะฮะก็เป็น skill ที่เมื่อเรากดแล้วมันจะแสดงทิศทางที่ผู้ต่อต้านอยู่นะครับผมทั้งหมดเป็นช่วงเวลาสั้นๆนะฮะก็มาเลือกใช้ได้นะครับแล้วแต่ความชอบครับต่อไปเป็น skill ธาตุของนักล่านะครับผมเมื่อกดปุ๊บมันก็จะทำการกำจัดการปลอมตัวก็คือผู้ต่อต้านที่ปลอมตัวเป็นนู่นเป็นนี่อยู่ก็จะโดนเผยร่างจริงออกมาที่อยู่ใกล้ๆนะครับแล้วก็จับพวกเขานั่นเอง ต่อไปมาดูที่ skill ulti นะฮะมีสาม skill ให้เลือกใช้นะครับผม skill ที่หนึ่งนะฮะเมื่อกดใช้ก็จะทำการขังผู้ต่อต้านหนึ่งคนในบริเวณไว้เลยนะครับผมดังรูปนี้มีกล่องลงมาครอบประมาณนี้ skill ที่สองนะครับผมเมื่อกดใช้จะสแกนพื้นที่แล้วก็จะ mark ตำแหน่งของผู้ต่อต้านทุกคนเอาไว้เลยนะครับผมแต่จะเป็นระยะเวลาสั้นๆนะครับส่วน skill สุดท้ายนะครับก็จะ mark ตำแหน่งของผู้ต่อต้านเหมือนกัน แต่จะ mark แค่คนเดียว แต่จะ mark เป็นอยู่ในช่วงระยะเวลาที่นานกว่า skill สองนั่นเองก็มาเลือกใช้กันได้ตามอัธยาศัยเลยครับ โอเคครับเรามาดูทางฝั่งของ skill ของผู้ต่อต้านกันบ้างว่ามีอะไรให้เลือกใช้แล้วก็สามารถทำอะไรได้นะครับการตีปกติในรูปแบบแรกของผู้ต่อต้านนะครับเมื่อกดใช้จะทำการวางตัวล่อเอาไว้นะฮะก็จะเป็นสิ่งต่างๆนะฮะอย่างเช่นในรูปก็จะเป็นโคมไฟนะฮะแล้วก็เมื่อนักล่าเดินมาโดนเจ้าตัวล่อตัวนี้ก็จะโดนโคลนอัดเข้าไปที่หน้านะฮะแล้วก็ทำการ slow เล็กน้อยนะครับต่อไป skill ที่สองนะครับเมื่อกดใช้เราก็ทำการหายตัวไปจาก map ในระยะเวลาหนึ่งนะครับผมซึ่งนักล่าจะไม่สามารถมองเห็นได้ แต่ผลจาก skill ต่างๆ ของนักล่ายังสามารถเห็นได้นะครับอย่างเช่น skill ที่ธรรมดาทั้งสองแบบแล้วก็ skill ธาตุของนักล่ายังสามารถเจอได้นะ ถ้าใครนึกภาพไม่ออกว่า skill มันหน้าตายังไงก็ลองนึกถึงอ่าเซเลเทียใน อาร์ โอ วี นะครับผม skill มันน่าจะประมาณนั้นนะฮะต่อไปครับผม skill ธาตุของผู้ต่อต้านนะครับก็สามารถแปลงร่างเป็นสิ่งต่างๆที่อยู่ใน map นะเพื่อหลบซ่อนได้นั่นเอง แต่เมื่อเราทำการบินหรือว่ายน้ำนะครับผมอ่ามันก็จะหลุดออกจากการปลอมตัวนะฮะ ต่อไปนะฮะเป็น skill ulti ของผู้ต่อต้านนะครับผมเมื่อกดใช้นะฮะเป็นเวลาเวลา สามสิบ วินะฮะหลังจากกดใช้ก็จะทำการวิ่งไวขึ้นเป็นอย่างมาก ก็มาลองมาเลือกใช้ตัวนี้ให้เหมาะกับสถานการณ์ต่างๆดูนะครับโอเคครับ ต่อไปจะเป็นตัวอย่างเกมนะครับผมซึ่งกิจกรรมนี้ก็เป็นกิจกรรม rerun เหมือนกันนะฮะ ก็จะมี map เก่าๆนะที่เคยมีอย่างเช่นอ่าลงของเจ้าสัวลงวายของอย่างดีลูกของเรานะ แล้วก็จะมี map ใหม่ๆนะก็คือเป็น map ของอินาซึมะนะครับผมแล้วก็ถ้าใครอยากรู้ว่าเราจะได้ตัวเหรียญน้องแมวเนี่ยมาจากการนับคะแนนตรงไหนบ้างเราก็สามารถมาดูตรงนี้ได้นะครับ ก็นะครับของรางวัลนะฮะแล้วมันก็จะให้เราเก็บสะสมเหรียญของน้องแมวตามที่มันกำหนดเราก็จะได้สามารถกดรับของรางวัลได้นะฮะก็ก็กิจกรรมนี้ได้ สี่ร้อยยี่สิบ Primogem นะครับผมแล้วก็มันยังจะมี quest ด้วยนะ แล้วก็จะได้เป็นโกนะเป็นโมรามานั่นเองนะครับก็ไปแล้วนะสำหรับการสรุปกิจกรรมนะครับก็เป็นยังไงอะไรกันบ้างล่ะครับมีแต่เนื้อหากิจกรรมล้วนๆแล้วก็เป็นคลิปที่ค่อนข้างที่จะสั้นนะฮะเพื่อให้ทุกคนได้แบบดูปุ๊บเข้าเกมปั๊บเล่นเป็นปุ๊บเข้ารับ Primogem กันแบบอย่างรวดเร็วกันเลยทีเดียวนะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนและเจอกันใหม่ในคลิปถัดๆไป หรือเจอกันใหม่ในกิจกรรมหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ